สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ 5-11 กุมภาพันธ์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ย เป็นสัปดาห์แห่งการเรียนรู้ การเริ่มต้น การสร้างนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีใครหลายๆคนที่กำลังแบบ ศึกษาต่อเพิ่มความรู้เกี่ยวกับการงานเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะคะ การสร้างฐานะทางการงานนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่รอคอยอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสอบได้นะคะ อาจจะมีการสอบแข่งขันหรือสอบมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยผลน่าจะออกมาคุณสัปดาห์นี้คุณจะได้เรื่องที่แบบเรื่องดีๆนะคะ ข่าวดีๆนะคะ อะไรที่คุณสอบไว้แล้วหรือจะมีการสอบเนี่ยคุณจะผ่านไปได้ดีเลยนะคะ จะมีความมั่นคงในอนาคตนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะมีการเดินทาง เข้าป่า <laughs> ไม่ใช่ เดินทางอ่ะไม่ในก็ต่างประเทศนะคะ ไกลสักหน่อยนะคะ เดินทางแล้วจะดีนะคะ การงานจะมีการ ได้ติดต่อหรือการสร้างสัมพันธมิตรนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ เดินทางแล้วจะดีมากนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้มีการเดินทางเพื่อไปศึกษาต่อที่ ระดับขั้นสูงขึ้นนะคะ แล้วจะดีมากนะ มีความมั่นคงนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการศึกษาต่อแล้ว แล้วก็มีการสร้างนะคะ เป็นช่วงสัปดาห์แห่งการสร้างฐานะทางการงานนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ ใครคิดที่อยากจะทำอะไรหรือศึกษาต่ออะไรสัปดาห์นี้จะดีมากนะคะ ส่วนการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ไพ่สร้างขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ขึ้นซ้ำเลยนะคะ การสร้างนะคะ การสร้าง การเรียนรู้ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะ โอ้โห ดีมากนะคะ มาตกที่การเงินนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจชั่งใจว่าเงินเนี่ย เงินที่มีเนี่ย เงินที่มีนะคะ ต้องบอกว่าเงินที่มี เพราะว่าขึ้นไพ่ประสุข คือ มีบุญนะคะ มีบุญหนุนนำด้วย แล้วก็มีเงินอยู่แล้วด้วย หรือเงินกำลังจะเข้ามา ให้คุณได้ตัดสินใจว่าเงินที่มีอยู่จะเอาไปลงทุนทำอะไรดีนะคะ จะลงทุน เล่นหุ้นหรือลงทุนเกี่ยวกับงานเพื่อมีเงินช่องทางใหม่ๆเข้ามา หรือลงทุนไปกับบ้าน อาจจะมีการซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะต่อเติมบ้านนะคะ อาจจะแบบคิดแล้วแหละ คิดได้แล้วอะว่า เงินที่กำลังจะมาหรือมาแล้วเนี่ย จะเอาไปทำอะไรนะคะ เงินไม่ต้องเป็นห่วงนะ สัปดาห์นี้เงินดีมากนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จดีเลยทีเดียวนะคะ เงินมาเรื่อยๆ เงินมาดีตามเหตุและผลนะคะ คือ คุณจะได้รับความยุติธรรมทางการเงินด้วยนะคะ ใครที่มีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ก็ มีเกณฑ์ที่จะแบบ มันเป็นความยุติธรรมอะค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ดีถูกต้องคุณก็ได้ไป แต่ถ้าคุณแบบ ผิดนะคะ คุณก็ต้องจ่ายไปเพื่อเป็นการเสริมสร้างหรือ แก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ เกี่ยวกับทางกฎหมายนะคะทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ว้าว ความรักนี่เฉลิมฉลองเลยทีเดียวนะคะ ไพ่นั่งกระต่ายนะคะ ความเฉลิมฉลอง สัปดาห์นี้เนี่ย เอ๊ะ ใครมี plan จะไปคุกเข่าขอใครแต่งงานหรือเปล่านะคะ คือแบบไพ่ฉลองไพ่แต่งงานขึ้นเลยนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานเลี้ยง ได้ไปงานแต่ง ได้ไปงานที่แบบฉลองนะคะ สัปดาห์นี้ดีมากนะ คือแบบ โชคลาภในทุกด้านจริงๆนะคะ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพนี้ดีมากนะคะ ความรักดีมากในสัปดาห์นี้ ความสุข ความสมหวังนะคะ แต่ว่ามันก็มีความที่คุณต้องเลือกเหมือนกันนะคะ ส่วน สำหรับคนโสดไม่ใช่ส่วนนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยคือคุณต้องเลือกละ จะต้องมีคนสองคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกคบใครดีในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเลือกนะคะ แล้วแต่จริงๆคุณเลือกได้แล้วและตัดสินใจได้แล้วนะคะ ก็ในสิ่งที่คุณเลือกนั้นน่ะนำมาซึ่งความสุขความสมหวังการเฉลิมฉลองนะคะ ในบางคนที่ กำลังศึกษากันนะคะ ก็อาจจะตกลงปรงใจคบกันเป็นแฟน อย่าง กิจลักษณะบางคนที่แบบความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจความสัมพันธ์ที่แบบเอ๊ยยังไงกันนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยจะรู้แล้วนะคะว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันแล้วนะเย้ หรือเราแต่งงานกันเถอะเย้ นะคะโอ้โหสัปดาห์นี้ความรักดีมากความสุขความสมหวังนะคะ ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่เลยนะคะ สัปดาห์นี้ดีมากนะคะต้อนรับวาเลนไทน์จริงๆนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ